เจ้าเป็นหยังคือมานอนอยู่นี่ คือบ่เข้าไปนอนในบ้าน
บ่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 นอนอยู่นี่ก็ดีแล้ว เข้าไปนอนในบ้านยามใดเสียตายแต่เงิน
เอ้า เจ้าเป็นบ้าติ นอนในบ้านเจ้าของจั่งใด จั่งสิเสียเงิน
ก็กฎใหม่ของเจ้านั่นเด้ นอนนำกันยามใดให้ข่อยหยอดตายแต่ออมสินเทื่อละ500พุ้น เอาเปรียบกันโพด ตีงคิงแฮงก็บ่ได้ ตีงยามใดละเสียตายแต่เงิน
มื้อวานข่อยก็ให้เจ้ายืมแล้วเด้ ตั้ง 500 พุ้น สิเอาเปรียบแบบใด ปะปะ เข้าไปนอนนำกันพุ้นนะ
บ่ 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 บ่อยากเป็นหนี้คนวะ
ว้าย คือส่งบ่หาว่าหันแท้น้อคุณชาย
พวนแล้ว เพิ่นสิอ้อยเอาเงินเขาแน่เนาะ เสียใจ มื้อนี้บ่มีเงินเว้ย
โอ้ย ตาลิโตนเด้ เงินหมดบ่พี่
เบิดเลยเด้
ว้าย
เฮ็ดจั่งใดซั่น
เอ้า มื้อนี้ข่อยเลี้ยงก็ได้ซั่น
ยาย